สแกนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเค
เติมเก้าห้าเหรอคะ
ครับผม
รอสักครู่นะ
ได้เลย
ได้แล้ว
เอาละเราเติมน้ำมันถังแรกแล้วสามร้อย น้ำมันถังแรกสามร้อยของเราโอเคเดี๋ยว เราก็วิ่งตาม จี พี เอส ไปเลยแล้วกัน ที่หมายแรกของเราที่เราจะไปวันนี้ก็คือเขาพญาเดินธงเนาะแล้วค่อยแวะไปดูทุ่งทานตะวันเดี๋ยวยังไงก็ Let's go ครับทุกคน นี่เราก็เดินทางมาประมาณยี่สิบกิโลแล้ว ก็อยู่เขตบ้านหมอสระบุรีแล้วนะเนี่ย แล้วก็ขับไปเรื่อยๆชิวๆอากาศก็เรียกว่าแดดมีแดด แต่ว่ามันไม่ร้อน โอ้โห สวยมาก เป็นปั๊มปตทที่อยู่หลังเขาเลยนะเนี่ย เรียกหลังเขาได้ไหมหลังเขาหรือหน้าเขานะ สวยจังสวยจัดเลยทุกคน แวะก่อน แวะก่อนแวะ แวะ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  เอาล่ะไม่พ้นนะครับหนีไม่พ้น หนีไม่พ้นของในเซเว่นคือเอากินรองท้องไว้ก่อนเพราะเดี๋ยว เราค่อยหาอะไรกินแล้วกันตอนนี้เราพักสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราพักกันสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ เดินทางกันต่อเพราะว่าเรายังไม่ได้กินอะไรเลยเราต้องรองท้องกันสัก สักหน่อยเนาะก่อนที่เราจะ ออกเดินทางกันต่อ เป้าหมายของเราตอนนี้อยู่ที่เขาพญาเดินธงแล้วก็ลืมไปเลยนะครับก็สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีชาวเที่ยวทุกคนนะ เรายังไม่ได้ไอ้นี่กันเลยเรายังไม่ได้กล่าวทักทาย ตอนนี้เราอยู่กันที่ที่ไหนนะ อยู่ที่ อ๋อปตทห้วยป่าหวาย โอเค เดี๋ยว ขอพัก กินครัวซองกินขนมกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไป เดินทางกันต่อซึ่งปตทห้วยป่าหวายนะครับใครที่ผ่านเส้นสามศูนย์สามสี่ คือ น่าแวะมาก บรรยากาศดีแต่ติดตรงที่ว่าถ้าตอนที่มีแดดมันมันร้อนไปหน่อย เนี่ยดูทุกคนดูดิ บรรยากาศอะถ้าเกิดว่าไม่มีแดดโอ้โหร่มรื่น วิวสวยมากดูปลอดโปร่งมากเลย สำหรับปตท.ห้วยป่าหวายใครผ่านมาหรือแวะมา ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นจุดพักรถ ที่น่าสนใจนะสำหรับผม ลองแวะดูแล้วก็โอ้ สบายเลย ข้างหน้า ก็โล่งๆข้างหลังก็จะได้ ข้างหลังเราก็จะได้วิว วิวของ ภูเขาอะไรไม่รู้อะ วิวของภูเขาตรงนี้นะครับเออ ก็เดี๋ยวยังไงซะ พักกินข้าวก่อนเนาะ โอ้ นี่แหละ เขาเรียกอะไรเขาขาดไหม เขาขาดเปล่า ช่องถนนตัดเขาของสระบุรีหล่มสักเฮ้ยสวยเอาจริงๆเราขับมาเองเรายังรู้สึกเลยว่า พอมาเห็นเองกับ ในกล้องอ่ะ เจอเองมันก็แบบประทับใจแปลกๆนะ โอเคเดี๋ยวเราแยกเลี้ยวเข้าเลี้ยวขวาที่สี่แยกซอยสิบสองแล้วกัน จากที่ได้ขับมานี่ตอนนี้ก็ ต้นไม้หลายต้นก็ออกดอกกันแล้วนะ นี่ดูสิ เหลืองเต็มถนนเลยนี่แค่ลพบุรีนะ เราก็อยากไปแม่ฮ่องสอนแต่คิดว่า ปีนี้น่าอาจจะยังไม่ได้ไปแต่ถ้ามีอะไรมาฉุดฉุดฉุดเราไปเขาก็อาจจะได้ไปหรือเปล่า เรื่องอนาคตมันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เราก็เที่ยวเท่าที่เราไปใกล้ๆได้ก่อนละกันเนาะ เราก็จะขี่กันไปเรื่อยๆมุดกันไปเรื่อยๆ เขาพญาเดินธงน่าจะอยู่ข้างหน้า แล้วแหละนะ ลมเย็นมากเลย แดดก็มีแต่มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น แต่ตรงนี้ละกันลมๆเนาะ มาแล้ว ถึงเขาพญาเดินธงแล้ว โอเค ครับ เดี๋ยวค่อยเข้าไป ขอดูตรงนี้ก่อนละกัน โอ้ แค่ โอ้ ทุกคน แค่จุดกางเต็นท์วิวตรงนี้ก็แบบแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราเราต้องขับเข้าไปอีกหน่อย โอ้ ดูดิ โอ้ เฮ้ยอากาศสดชื่นมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราขับเข้าไป ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน ต่อ จริงๆนะ หน้าหนาว คนมาทัวริ่งก็เยอะอยู่นะเนี่ย โอ้โห เอาละเดี๋ยวเราก็ต้องเดินลุยลุยลุยตรงนี้ เฮ้ย ได้โอกาสแล้ว ถึงแม้จะมีแดดก็เถอะ ถึงแม้จะมีแดดนะ แต่อากาศสดชื่นมากเลยอ่ะ ตรงนี้ มีการ ลมแรงมาก ตรงนั้นจะเป็นรถไฟลอยฟ้ารถไฟลอยน้ำ แต่ก็วิวดีอยู่ยังไม่ได้แบบมาตอนเช้าๆ มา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 เปลี่ยนมุมบ้าง และ ไหนๆเราก็มาแล้ว ก่อนจะไปที่อื่นต่อเราก็ ก่อนจะไปที่อื่นต่อเราก็แวะสักการะ พระพุทธรูปซะหน่อย มีเลยครับ เราก็แวะสักการะ ตรงนี้ก่อน โอเคเราก็แวะกราบพระพุทธรูปเอาความเป็นสิริมงคลกันเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่เราจะกลับจากเขาพญาเดินธง เรามาดูเรามาดูวิวกันแป๊บเดียวเนาะ นี่เรามาไหน เรามานี่ อีกจุดชมวิวจุดหนึ่ง ก็น่าสนใจอยู่ เป็นจุดเสาธง ซึ่งธงก็ปลิวจนแบบ ขาดกระจุยไปละ อือหือ เป็นจุดที่น่าสนใจแต่อันตรายเพราะฉะนั้น ไม่เสี่ยงดีกว่านะครับผม ถ้าอยู่ได้อยู่ประมาณนี้แหละก็โอเคละ โอเคเดี๋ยวเราก็ เตรียม เดินทางต่อดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราออกจากที่ไหนนะเขาพญาเดินธงแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ที่ไหนไม่รู้แหละ ไปถึงเดี๋ยวว่ากัน แล้วเจอกันนะครับ ดูไว้ว่าเป็นหาดทรายเทียม จะเป็นยังไงเราต้องมาลองดู นี่เรากำลังจะ สำหรับจากเขาพระยาเดินธง โอเคใครที่ใช้เส้นทางนี้เดินทางเข้ามาเขาพญาเดินธงก็ ระวังกันด้วยนะครับมันก็จะมี ลักษณะถนนมันก็จะเป็น มีหินเต็มทางเลยหน่อยนึงแล้วก็ลักษณะเป็นหลุมเป็นบ่อก็ เดินทางด้วยความระมัดระวังกันนะ จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับผม สภาพถนนก็ ดีบ้างขรุขระบ้างเป็นหลุมเป็นบ่อบ้างก็เราระวังระวังกันหน่อยแล้วกันนะครับถึงแม้ทางจะสวยก็อย่าเผลอดูวิวเพลินน่ะ โอเคแล้วเราก็จะมาขับรถเล่นกันที่อ่างซับเหล็กลพบุรี ระหว่างที่เราขับมานะครับตามทางมาเรื่อยๆ ก็ สะดุดตากับร้านคาเฟ่ร้านนี้ โอ้ โอ้เราเห็นรถจอดเยอะมากอ่ะ คาเฟ่เลยนะ Flower House เหรอ แต่ยังไม่ใช่จุดหมายของเราในวันนี้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่หิว เรายังไม่แวะเราจะลุยต่อไปอันนี้เป็นวัดถ้ำมงคลนิมิตร วัดสวยนะเนี่ย แล้วก็ไปกันต่อครับ เข้าปีกเป้า แต่ว่าดอกทานตะวัน มันมันบานแล้วนะ โอเค เราได้ที่สถานที่เล่นแล้วเหมือนมาขับรถเล่นเลยทุกคน แวบเลยแวบแวบ นี่ โอเคค่าเข้ายี่สิบบาทนะครับ ก็ โอเคกำลังพอดี อืม ของฝากก็มี โอนด้วยโอเคได้ของฝากกลับบ้านแล้วครับโอเค นี่ บรรยากาศ ดอกทานตะวันกับแดดร้อนๆ เราต้องสู้ใช่ไหม น่าสนใจทุกคน นี่โอเคเลยไป เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่า มาใช่ไหมเรามาแล้วต้องมีรูปคู่กับทานตะวันปะ อย่างเงี้ย <laughs> นี่ ในมุมในซอกก็จะมี แบบนี้ อ๋อน้องคอตกหมดละ เรามาผิดเราต้องมาเช้าๆ อย่างนี้น้องก็คอตกหมดเลยนะแล้วก็อยู่กันกลางทุ่งทานตะวันแหมแล้วเสื้อสีเขียวด้วย เดินต้องทานตะวัน <laughs> แล้วเราใส่เสื้อสีเขียวนี่กลมกลืนเลยนะแบบหายตัว อ๋อ แรง แดดแรงมาก เอ๊ะเรา เดินเที่ยวกันสักพักแดดร้อนแล้วเดี๋ยวเราหลบแดดไปหาที่พักกันก่อนดีกว่า ไป เอาละ ออกมาแล้วที่สุดท้ายที่เราจะไปคือภูซับเหล็ก ทางไปภูซับเหล็กเส้นนี้สวยมากโอ้วิวดีถนนสวย แต่ตอนเที่ยงแดดร้อนสุดๆไปเลย ชมวิวภูซับเหล็ก ที่เราเข้ามาคือตรงวัดปราสาทนิมิต ไหนไหนจุดชมวิวภูซับเหล็กเป็นยังไงนะ แล้วเรามากันตอนแดดจ้าๆซะด้วย ภูซับเหล็กใช่ไหมภูซับเหล็กมอไซค์นะ หน้าป่าโอเค มาเรามาลองดูกัน ขึ้นภูสเต็กครั้งแรกเป็นยังไงกันนะ ไปครับ ขึ้นภูสเต็กป่ะ นี่ ไป <laughs> เดินป่าเดินเขากันไปเลยทีเดียว ค่อยๆเดินขึ้นไป เราจะกำลังเดินขึ้นภูซับเหล็กกัน Let's go สามร้อยเมตร ชิวๆ แล้วก็จะมีทางนำทางไกด์ให้ ไม่ยากไม่ยาก มาภูซับเหล็กไม่ยาก ไปเลย สามร้อยเมตร ไปดูวิวกันดีกว่านะครับ แต่เราลองเปลี่ยนมุมกันเนาะ มีทางนี้ด้วย แต่จุดชมวิวต้องไปทางนี้ ไปครับ ไปครับ วิวมันจะ สวยแค่ไหนกันนะ สามร้อยเมตรวิ่งสู้ วิ่งขึ้นเขาเลย เขาบอกว่า เราต้องสู้ป่ะ ไป เขาบอก ทางนี้เส้นทางลาดชันน้อย เราขึ้นทางนี้ หรือเราจะขึ้นทางนี้ เดินไปชมภูซับเหล็ก เหนื่อย เหนื่อยมากทุกคน อ๋อ รู้แล้ว ถ้าเราอ้อม ใช่ไหม ถ้าเราขึ้นตรงนี้มาปุ๊บ มันสั้นดีกว่า แต่ถ้าเกิดเราอ้อมมานี่ มันไปอีกทางหนึ่ง โอเค มีให้เลือกหลายระดับเลย เอ้ย นี่ขยะยังขึ้นมาไม่ถึงนะเนี่ย มีมุมดูวิวตรงนี้ด้วยไป แวะหน่อย ว้าว โอ้โห ถนนเส้นนี้สวย ภูซับเหล็ก อ่างเก็บน้ำภูซับเหล็กที่จะไว้ถ่ายรูปกันคือตรงนู้น โอเค เราจะไปถ่ายรูปที่ตรงนู้นกันนะครับ เพราะตอนเรามาเรามาจากเส้นนู้นใช่ไหมเราก็อ้อมนู่นไป ไป ถ่ายรูปกับรถคู่ใจแล้วค่อยกลับดีกว่า อ่างเก็บน้ำภูซับเหล็กคือที่สุดท้ายที่เราจะ ไปกันนะครับน่าจะคือจุดตรงนู้นแหละ ไป ขอเดินชมภูซับเหล็ก หน่อยแล้วกัน อันนี้ว่าอ่างเก็บน้ำซับเหล็กใช่ไหม แต่ขึ้นเขาบอกว่าสามร้อยเมตรนี่ก็เหนื่อยมากแล้วนะ ไปครับทุกคนอีกนิดเดียว จุดชมวิวภูซับเหล็ก โอเค ที่สุดท้ายของเราละ อ่างเก็บน้ำซับเหล็ก แต่นี่ก็อยากสำรวจอยู่นะ ขอสำรวจแป๊บหนึ่ง ไม่มีอะไร ทาง B ทาง C เหรอ โอ้ ข้างบน พักใจ ไม่ใช่ว่าพักใจ ทำไม อืม แต่ก็เอาไว้ให้ดูว่า เวลาขึ้นมาใช่ไหม เราจะไม่ได้ขึ้นไปนะ อยู่แค่มุมนี้ มันก็จะได้วิวสวยๆแบบนี้ โอ้ เหมาะกับการมานั่งเฉยๆ ด้วยคนนอนละเมอเก่งอย่างเราแล้ว กางเต็นท์ไม่ได้ <laughs> ไปดีกว่า ลงกันดีกว่าทุกคน ไป เดี๋ยวเราก็ลงกันละ ไปถ่ายรูปรถก่อนกลับบ้านสักรูป เนาะ ไปครับ ช่วงขากลับนะ เรากำลังกลับ อ่างเก็บน้ำซับเหล็กรอเราอยู่ ระหว่างที่เรากำลังเดินขึ้นมา เดินขึ้นนี่ยังเหนื่อย เดินลงไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่เราต้องระวังดีๆเพราะว่าทางเนี่ยครับทุกคนทางมันค่อนข้างชัน ใครที่มาเดินเล่นหัวมาเดินเล่นขึ้นภูซับเหล็กสามร้อย สามร้อยเมตรนะนะ ก็ ก็ถือว่าเดินเอาสนุกอะเดินออกกำลังกายก็สนุกดีแต่ผมมาแบบไม่มีอุปกรณ์เดินป่าไง โลดโผนดี จริงๆมันต้องมีไม้ค้ำปะแต่ก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน โอเค ไปครับทุกคนไป ค่อยๆไป อ่ะเรามาตรงนี้ ตอนเรากลับเราจะกลับตรงนี้มันชันหน่อยนะ แต่ค่อยๆไป เวลามีคนมาถามว่าจะถึงหรือยัง เราต้องบอกว่าอีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวถึง นั่นแหละให้กำลังใจเขาหน่อย ไอเนี่ยเหมาะกับเป็นทางขึ้นทางปีน จึ๊บจึ๊บอะจึ๊บ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปรถกันดีกว่า หวังว่าจะมีที่ให้เราจอดรถถ่ายรูปนะ อ๋อ ถ้าเรามาเส้นนี้ มันจะจะถึงไว เราไปเดินอ้อมมันจะได้ถึงช้า แต่ทุกคน ใกล้จะถึงปลายทางของเราแล้วทางดีมีเซเว่นเส้นทางสวย เที่ยวลพบุรีกับ noomdiary แบบ one day trip ครึ่งวันอย่างนี้เหรอ เที่ยวแบบประจนภัย สนุกดีนะ ชึบชึบ ไปครับ โอเค อ๋อก็เดินมาถึงข้างล่างแล้ว อ๋อชันดีครับ <laughs> สนุกดีสนุกดีนะเรา เตรียมเข้า อ่างเก็บน้ำ แวะถ่ายรูปเล่นนิดนึงแล้วก็กลับบ้านกันดีกว่า ก็คิดว่าได้เวลาสมควรแล้วที่เราจะต้องบอกว่า เราจะกลับกันแล้วนะครับ คือตอนแรกอะตั้งใจว่าจะไปต่อแต่รู้สึกว่า ไม่ไปแล้วเพราะว่า เดี๋ยวกลับบ้านเลยดีกว่า สำหรับ one day trip วันนี้ก็ complete แล้วก็คือเราอยากมาดู ภูซับเหล็ก แล้วก็ ขับรถเล่นเขาพญาเดินธงนิดๆหน่อยๆนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ noomdiary ต้อง ขอตัวกันไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ยังไงซะก็เดินทางกันให้ปลอดภัยนะครับผมใช้ชีวิตไม่ประมาทหรือเราอาจจะได้เจอกันอีกทีก็คือ ขึ้นไอ้นี่ไปเลยนะครับภูทับเบิกไปเที่ยวภูทับเบิกครั้งแรกกัน นะวันนี้เราก็เหมือนมา warm มา warm ร่างกายก่อนคือขึ้นภูซับเหล็กขาสั่นมากเพราะฉะนั้นขับรถกลับบ้านดีกว่านะครับระยะทางสั้นๆประมาณหนึ่งชั่วโมงเอาละสำหรับวันนี้noomdiary ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ คลิปหน้าแดดร้อนๆอย่างนี้เวลานี้ก็ประมาณเที่ยงเที่ยงกว่าๆละ โอเคนะจะถึงบ้านก็ประมาณบ่าย เป็น one day trip สั้นๆนะครับสำหรับวันนี้ก็เจอกัน See you again นะครับชาวเที่ยวทุกคนแล้วเจอกันทริปหน้าเลยบ๊ายบาย สำหรับชาวเที่ยวทุกคนนะครับที่แวะเข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็สำหรับทริปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนก็เจอกันใหม่ทริปหน้าเลย ส่วนวันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนดีกว่านะครับผม แล้วเจอกันครับผม